ได้ออก สวัสดีครับผมมายเมท เนทนะครับ วันนี้เราจะแข่งเล่นเกมทั้งทีมนะครับสาม vs สาม ทีมไม่มีเมีย vs มีเมียนะครับ ทุกคนจะลงในถัง เราจะแข่งเล่นเกม ถ้าตายในเกม เราจะมีบทลงโทษ เติมน้ำแข็งไป เติมน้ำแข็งไปเรื่อยๆ มันจะเย็นลงไปเรื่อยๆ
จนกว่าเกมจะจบ
จนกว่าเกมจะจบแค่นั้นนะครับ ถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate เราใกล้จะถึง สิบสอง ล้าน subscribe และอย่าลืมติดตามทุกช่องนะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่า ลงน้ำ
ไอ้
วู้เย็น
อุ้ยมันเย็นแต่แรกเลยเหรอ
โอ้มันเย็น
โอ้ โอ้หนาวเหมือนกัน
โอ๊ยโอ๊ยถังจะแตกปะเนี่ย โอเคมาพร้อมมาเลย
ก่อนเราเริ่มเล่นนะครับ เราต้องชวนเพื่อนมาเล่นเกมกับเรานะครับ โดยที่เราจะใช้แอป Lita เพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดแอปตรงนี้เลยนะครับ ดูมีทางผู้ชายกับผู้หญิงนะ เราสามารถให้เขามาเล่นเกมกับเรา
อ๋อ
เราเลือกเกมตอนนี้เราจะเล่น rov
อ่า
โอ้โห เราสามารถเลือกคนเก่งมาแบกเรา
อืม
หรือเราสามารถเลือกคนที่มาคุยเก่งเป็นเพื่อน
อืม อ่า
แล้วฟังเราที่ไม่มีเมีย อยากให้ใครมาเล่น
อ่ะ อ่า
เรา เราจะเอาคนคุยเก่งมาทำไม
เออ คือเราไม่มีเมียไง
อ๋อเอามาคุย
เออเนี่ย
เอ
ให้มัน
เออก็มาคุยหาคนน่ารักน่ารักมาคุย
อ เออ
กระชุ่มกระชวย
เออมาหยอดในเกมเอ
มาหยอด
เออ
อ
ก่อนเราเลือกเราต้องหมุนวงล้อนะครับ นี่นี่นี่เราอาจจะได้ส่วนลดอ่ะลองดู
เออ
ลองซูมดู เราได้อะไร
อ่า Lucky Wheel ได้อะไร
อ้
โอ้ย
โอ้โอ้
าว
ลดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ลดเก้าสิบเก้า
อ้าว
ครั้งแรกก็เยอะเลยอ่ะโอ
โอ้โห
้
เราได้ลดเก้าสิบโอ้ง่ายเลย เรามาเลือกคนเลย
ยสามเหรียญเหลือสามเหรียญเองจากสองร้อยห้าสิบอ่ะ
โอ้ยสองอัน อ่ะเราจะเลือกใครดี
เอออันนี้นี่
คนนี้คนนี้คนนี้
นั่นจีเดียวคนเดียวกันเลย
อ้าว
เอามาพูดเพราะอาการคนไหนหนึ่งแล้วนะ enjoy
Enjoy
อ่า
เฮ้ยนี่ไงเขาได้คะแนน rov ตั้งห้าดาว
โอ
แสดงว่าเล่นเทพอยู่
้
ใช่ใช่มัน
นะ
เออ
ต้องได้อยู่
คุยสนุกแล้วก็เล่น
เออ
อ่า
เทพ โอ้โห
นั่ง
โอ้โห
เขาเล่น rov เล่น
ชิงช้า
พับ จี โอ้เขาเล่นทุกอย่าง
เฮ้ยเขาเล่นเกมอะไรมั่ง
ห้าดาวหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลย
เอ้ยไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ฟังอะไรฟังอะไรเขาพูดอะไร
ไม่เสียงไม่เสียง
Hi สวัสดีค่ะบอส Enjoy นะคะ Enjoy ดูแล take care เก่งนะคะ ก็ยังไงก็สามารถมาลองลงออเดอร์ได้นะคะ Enjoy เล่นหลายเกมเลย ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวฝากใจด้วยนะคะ
เอ๊ะ
เอ้ยเอากันดิเอากันดิกันดิ
แล้วเขาเรียกเราบอสด้วย
เออว่าบอส
เออบอสด้วยเปลี่ยนเป็นแบบนายท่านเนี่ย
ใช่ เออ
เรียกเรียกกูว่านายเรียกกูว่านาย
เรียกกูว่านายเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะเราออเดอร์เลย rov ปึ๊กเรากดออเดอร์แบบนี้
อ่า
แล้วเราให้เขามาเล่นกับเราตอนนี้แหละ
ใช่
อ่า
โอ้เราได้ลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เอ้
โอ้โห
ยสุดยอดอ่ะทีมนั้นคุณจะเลือกใคร
โคตรเยอะ อ่า
คุณจะเลือกคนมาแบกหรือคุณจะเลือกสาวๆมาคุยด้วย
อ่า
พวกเราเก่งอยู่แล้วเรียกสาวๆมาคุยเล่นเฉยๆก็ได้
เออเขาเรียกว่าเดี๋ยวเราพิทักษ์ควีนเอ
อี
เออ
อ
ถือว่าพร้อมไหม
พร้อม
Enjoy เข้าทีมของเราแล้ว แล้วคุณได้หรือยัง
ได้แล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เอ้ยสี่ต่อสี่ถ้าใครตายค่าเดียวคือถุงน้ำแข็งเดียวนะ มาดิ
หนึ่งคิว
โอเคเอาเลย สวัสดีครับ Enjoy
สวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้ยอย่างนี้สู้ตาย
ปกติ Enjoy เล่นอะไรครับ
เดี๋ยว Enjoy เล่น mage ให้ก็ได้ค่ะ
เฮ้ย เล่น mage
อ้าว
โอเคได้
แล้วจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันอยู่ในหัวใจพี่ก็ได้นะ
Enjoy เข้าไปได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยได้หมดครับ
ได้เลย
ฮัลโหลครับ
ตีไหม
ยังไม่เปิดไมค์เลยเปิดได้
เฮ้ยรอดู
รอดูตัวรอดูตัว
อ้าว
โอ้ย เอ็นจอยสู้ๆนะ
พี่ก็สู้ๆนะคะ
เดี๋ยวเราป้องกัน Enjoy ให้ครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
สวัสดีจ้าเสียงน่ารักจัง
สวัสดีค่ะ
เปิดดิเปิดเปิดไปดิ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 เปิด
สวยครับสวยครับ
เอาดิเอาดิแทงมันอยู่ได้เอาเอา
นี่ขนาดไม่ออกของนะครับเนี่ยโหทีมเราโกงนะ สวยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาใหม่ได้เราเอาใหม่ได้เดี๋ยวจะแก้แค้นให้เอง
Enjoy คิดว่าเราควรจะทำยังไงถึงจะชนะ
เดี๋ยวเราแอบพุ่มก็ได้ค่ะพี่เดี๋ยวเดี๋ยว Enjoy เข้าไปแล้วเปิดให้
อันนี้โคตรหนาว
น้องป๊อปน้องป๊อป
ครับผม
ระวังนะระวังนะระวังเขาอยู่ในพุ่มเขาอยู่ในพุ่ม
อุ้ยหัวนมโดนหัวนมมาดิอุ้ยมันโดนหัวนมมาดิ
มาเด้มาเด้ก็มาเด้
อุ้ยแรงแรง
ตาย
จริงมาดิเอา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 
สวยค่ะสวย
สวย
เอาดิเอาดิเอาดิครับ
มาดิตายโอ้ยโอ้ย
พี่ยังโอเคกันอยู่ใช่ไหมคะ
เอนจอยว่าไงนะ
พี่ยังโอเคกันอยู่ใช่ไหมคะเสียงพี่แบบดูไม่ค่อยโอเคเลย
โอ้ยโอ้ยโอเค enjoy enjoy คิดว่าเราควรจะทำยังไงบ้างครับ
เราต้องใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆเราพลิกได้เราพลิกได้ค่ะเราพลิกได้
อ่ะพลิกได้พลิกได้
เมื่อไหร่จะพลิกกันสักทีเนี่ย
เออทีมเราเตรียมตัวเตรียมตัวเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อุ้ย
พร้อมเอาใจเลยเอาเข้าเข้าเข้า
สวยค่ะสวยค่ะทุกคน
โอ้ยเอาดิเอาดิข้ามันข้ามันข้ามัน
เยี่ยมสวย
เอ้ยสวยเอ้ย
กลับไปออกของกลับไปออกของ
แป๊บหนึ่งนะหนูแป๊บหนึ่งตอนนี้พี่ไม่มีสมาธิเลย
โอเคครับ
โอ้ยมาดิมาดิ
เอนจอยอย่าแหลมเอนจอยอย่าแหลม
เออยกมือขึ้น
เฮ้ยตายบ่อยยังวะ
โอ้ยอีกอันหนึ่ง
เย้ได้อีกตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
โอ้โห
มาดิมาดิไฮยาเต้ไฮยาเต้มึงตายแน่มาดิเอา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 ฆ่ามัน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 เอาสุ
โอ้ยมือสั่นหมดแล้วเนี่ย โอ้โห
หนูพยายามแล้ว
พยายามแล้วนี่คือพยายามแล้วเหรอ
เอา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  เอา ฆ่ามัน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 
สวยค่ะสวยค่ะ
ดูแล หนูมาแล้วพี่ สวยครับ
เปี้ยง
เปี้ยงตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
ตายครับตายครับ
เออเออตาย
สวย
ตายแล้วตายหมดเลย
หนูไปหนูไปพี่หนูไปหนูไป
สามตาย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 สาม
ตายสามตายสาม
สามอะไรโอ้
ตายหมดครับ
หนูทำดีดีหนูทำดีมากเลย
ขอบคุณครับ
ได้ออก
ตีป้อมป๊อปตีป้อม
ตีป้อมตีป้อม
ตีป้อมไม่ไหวแล้ว
หนูตีป้อมหนูตีป้อม
ตีป้อม
ขออีกโอกาสหนึ่งขออีกโอกาสหนึ่ง
ได้ได้เอาอีกโอกาสหนึ่ง
ตายอ่ะหวังหวังหวัง
โอเคครับ
พักเกมไหมพักเกมไหม Enjoy ครับ
ค่ะ
ช่วยทำให้พวกพี่ enjoy หน่อยดิ
ไม่ถ้าเราจะแพ้พี่ก็ชนะใจจอยนะคะพี่ก็ชนะใจจอยนะคะ
โอ้ยโอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้วมาดูคิวดิ
ฮัลโหลจ้า
ครับ
สู้ทำดีมากเลยจ้า
หนูดูแลพี่ๆเองครับหนูจะอยู่ตรงนี้นี่
รอก่อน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 
เดี๋ยวล่อเดี๋ยวล่อเดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวล่อให้
ไม่เลย
มันไม่รู้หรอกพวกเราอยู่ในป่า
ไปแล้ว
โอ้ยอีข้าง
เออไฮเต้ไฮเต้นี่แหละนี่แหละนี่ มาดิมาดิเออ นี่นี่ได้สองได้สองนะครับ เอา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 ข้ามมันข้ามมันข้าม
สวยค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวหมดเลย
รีคิวคลิปรีชนะรีชนะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวขอโอกาสไง
ขากูหนาวเอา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 
enjoy enjoy ตี
ได้จบได้จบ
ตีจบได้จบ
โอ้ยยา
ขอโอกาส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 
เดี๋ยว ไม่เป็นไรนะคะพี่พี่
ไม่เป็นไรหนูเราให้โอกาสเขา
ครับผมพี่พี่เก่งมากแล้ว
โอเคยอดเลยขอบคุณมาก Enjoy
ขอบคุณค่ะไว้โอกาสหน้ามาลงออเดอร์ใหม่ได้นะคะ
ได้ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายฮะ
ตอนนี้แข็งหมดแล้ว
ไปไหนอะอย่า
เฮ้ย
ไม่ไหวจริง
พวกคนแพ้ไปไหน
เฮ้ยให้มันมาลงอันนี้ให้มันมาลงอันนี้
เออมาลงอันนี้
ทีมไม่มีเมียชนะเลยครับ ขอบคุณน้อง Enjoy จากแอป Lita เพื่อนที่เล่นเกมที่ดีที่สุดนะครับ ไอทีมที่แพ้ต้องลงโทษ
เดี๋ยวใครเป็นคนบอกว่าขอโอกาส
ขออีกโอกาสหนึ่งขออีกโอกาสหนึ่ง
แพ้ก็คือแพ้แพ้ก็คือแพ้แพ้ก็คือแพ้
แล้วฝั่งนู้นได้พูดคำว่าขอโอกาสหรือเปล่า
โอ้โห มามาจะถึงหู ปาจะฉี่ไปถึงหู
ไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยิน
ลงไปแช่เลยหนึ่งนาที
พูดไม่ดังพอ
ไม่ไม่ไม่ได้
ขอโอกาสแล้ว
คอมเมนต์ได้
บอกเองว่าขอโอกาส
ไม่ได้ยินป่ะไม่ได้ยิน
จริงสัญญา
จริงไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ได้ยินกันทุกคนได้ยินกันทุกคน
สติเราอยู่กับน้ำแข็งกับเกมเราไม่ได้ฟังอะไรเลย
สติอยู่กับ Enjoy ก็บอกไป
ก็คือเฮ้ยสำหรับเรานะ Enjoy คุยสนุกมากก็คือโคตร Enjoy เลย
ของทีนี้คุยสนุกของผมเล่นโคตรเก่ง
เล่นเก่งคุยสนุกด้วย
เล่นเก่งมาก
แต่ว่าไม่ว่าคุณเล่นเกมไหนคุณสามารถใช้แอปนี้เพื่อหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับไม่ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณต้องการคนมาแบกคุณต้องการคนมาคุยคุณต้องการคนแบบไหนก็หาในแอป Lita ได้นะครับถ้าว่าใครอยากจะโหลดเล่นดูรายละเอียดใต้คลิปนี้นะครับและช่วงนี้มีโปรโมชั่นเลยนะครับเล่นเกมคุณจะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ใช่ก็เลยขอบคุณ Lita ที่สนับสนุนช่อง My Mate Nate วันนี้นะครับแล้วก็ทีมนี้ต้องลงโทษครับ
ไปเหรอ
ไปลงถังเรา
ดูทางเรามันมีน้ำแข็งเยอะ
เรานี่มันขึ้นมาถึงนี่
เอ้าก็คุณตายเยอะไงคุณตายเยอะ
เราชนะไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงถึงคอ ลงถึงคอลงถึงคอ
พร้อม หนึ่งสองลง ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate เจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ